ไม่ตอบนกอ้วกลับมา
อืม
แล้ว หลังจากนั้นเมื่อวานอ้วก็ไปหาสหายอ้วพวกอีก็ถามอ้วว่าอ้วไปทำอะไรมามีแต่คนตามหาอ้วอย่างเดียวเลย อ้วว่านางคงนั่งน่าจะไปบอกกันนะ
อืมแล้วเจ้าจะเอาไงต่อ
อ่า อ้วคงต้องหนีอ่ะ
แดนใต้ยินดีต้อนรับแล้วกัน
ได้แต่ว่าตอนนี้พวกลือขากเหลืออะไรไหมอ้วจะตุงเสบียงอ่ะพวกไก่ลากซอกอะไรพวกนี้ลือต้องการไหม
อืมเจ้าต้องการเหรอ
ไม่อ้วถามพวกลืออยู่แดงใต้มันมีอะไรกินไหมอ่ะ
ก็ยังไม่มีจนกว่าจะมีคนมาพัฒนาเมืองถึงจะมี
ไอเรื่องพัฒนานะคงจะลำบากแล้วแต่หายอ้วมันไม่เอาอ้วสักคงเลย
ก็แนะนำทอทรียังต้อนรับเจ้า
เออยังมีหลังอ้วอยู่ทอทีนี่หว่า
ทอทรีแบล็ควอเตอร์ โอ้หรือเปล่า
แบ็ควอเตอร์ไม่น่าได้แล้วมั้ง
ทำไม
เพราะเมื่อวานอ้วไปแอบดูอ่ะพวก แบ็กอีมาบุกสตรอเบอรี่อ่ะ
บูสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่อ้วแอบดูนะ เหมือนอ้วได้ยิงอีพูดกันว่าให้ไปจับไอตัวบงกลางผู้สวมแหวงมาใครเป็นคงจ้างผู้สวมแหวงอ่ะ
อื ม
อ้วก็เลยต้องปิดหน้าปิดตานะปลอมตัวก่อนอ่ะเดี๋ยวว่าอ้วจะไปตัดผมแล้ว
ไปตัดผมเถอะ แล้วก็เป็นไปได้ก็อยู่ในเขตทอทรีไม่ก็แดนใต้เข้าไว้
ต่อทีไว้ใจได้หรือเปล่า
ตราบใดที่เขาไม่ทำอะไรก็ ไม่สิตราบใดที่เจ้าไม่ทำอะไรพวกเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเจ้า
อ้วไม่ได้ทำอะไรหรอกอ้วกลัวคงที่เซ็งเดนนี่มาบอกทอทีว่าถ้าเจออาเหลียงให้จับไปส่งอ่ะ
เซนเดนนี
ใช่เพราะเซ็งเดนนี่ตามล่าอ้ว
อำนาจมันเยอะขนาดนั้นเลยหรือไง
อ้วก็ไม่รู้นะแต่วันนี้ อ้วคิดแผงไว้อ่ะหรือสนใจไหม
แผนอะไร
อ้วจะแกล้งให้พวกแวมไพร์จับตัวอ้วไปนะเหมือนเอาไปมอบให้พวกที่เต็งเดงนี
แล้วยังไงอีก
แล้วอ้วก็จะโบยความผิดว่าอ้วดงสะกกจิกให้ทำแบบนั่ง
<laughs> เอาสิ
หรือว่าไงสนใจไหม
ข้าก็ไม่ว่าอะไรนะข้าอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะทำยังไง <laughs>
หรือสนใจไหมหรือว่าเป็นแผนการที่ดี
ที่ดีเลยล่ะดีพอตัวเลย
เพราะอ้วก็แค้นไอ้พวกนั้นเหมือนกันที่มันทำให้อ้วสลบอยู่ที่เซ้งเด้งนี่พวกจะไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
อ้วจะได้โบยความผิดว่าเสียงในสมองมันสั่งให้อ้ว
อืม
ไปจับตัวมานะ
ได้
และอีกอย่าง
งั้น เพื่อความแนบเนียน เจ้าเอาแขนเจ้ายื่นมาสิ
อ่ะหรือจะทำอะไรอ่ะ อ้าย อ้ายเอ้ยเบาๆอาทิโอ
ก็ ค่อยๆเป็นตามนี้ละกัน
อ้ายลืมมียาไหมเนี่ยเอายาแปะไอ้อ้วนหน่อยดิ
อืม ว่าเป็นแพ้เหรอ
ใช่เอาผ้าอะไรมาพังให้อ้วนไว้ก็ได้นะ เพื่อเป็นจุดสังเกตตรงแขนอ่ะเดี๋ยวอ้วนจะไปใส่เสื้อแข็งสั้ง แค่นี้ก็เรียบเนียน
<sighs> ก็ตามนี้ละกัน
ได้ แต่ว่าถ้าสถานการณ์ อ้วพูดแบบนั้นไปแล้วพวกอีไม่เชื่อ อ้วจะหนีนะ เพราะอ้วไม่รู้ว่าพวกอีจะทำอะไรกับอ้วมั่งอ่ะ
หนีให้ได้ ก็คงไม่พ้น ข้าไม่รู้นะว่าความคิดเจ้าคิดอะไรอย่าไปทำอย่างนั้น แน่นอน มีสองอย่าง ไม่เจ้าก็บ้าพอตัวที่จะเอาตัวเองเข้าไปแลก รู้ทั้งรู้ว่าอาจจะถูก ทำให้สลบแล้วหมอเถื่อนก็ลากมา กับอีกอย่างหนึ่ง คือเจ้า กล้าที่จะแลกทุกๆสิ่งของเจ้า เพื่อเดิมพันครั้งนี้
ใช่อ้วกล้าที่จะแลกอ้วจะใส่ร้ายพวกฝั่งนั่งให้หมก ให้พวกมันไปตีกันเอง
อืม
แล้ว ถ้าอ้วหนีลอกมาได้ อ้วจะขอตามลือและไปรวบรวมตลบหลังพวกมันทุกคน
หมายถึงจะตามหลังข้าไปเรื่อยๆจนกว่าข้าจะตายหรือ
ใช่อะ
อืม งั้นแดนใต้ขอต้อนรับเจ้าแล้วกันนะ
ขอบใจมากอาเทโอ
อืม
โอ้ไม่มีที่พึ่งไหนแล้วนอกจากลือแล้วก็สหายลือแค่นั้นอ่ะ
แล้วทำไมพี่น้องเจ้าถึงไม่เอาเจ้าล่ะข้าอยากรู้จัง
ไอ้เขาบอกว่าอ้วมายุ่ง กับพวกผู้สมแหวงอะนะ
แล้วยังไง
บอกว่า อ้วมันละโมบโลภมาก
แล้วยังไงล่ะน้องเจ้าก็เห็นด้วยไม่ใช่หรือไง
ตอนแรกอีหญิงด้วยนะ แต่สุดท้าย อีก็ไปคุยซุบซิบ กับไอ้พวกคริสตจักรพวกนั้น อีหักหลังอ้ว
ใครนะ
สหายอ้วทั้งสองคนกับน้องอ้ว
ชื่อ
อาหลงกับอาหว่อง
หักหลังเหรอ
ใช่อ่ะอีไปซุบซิบคุยกับพวกคริสตจักรกันนะถามว่ามีวิธีอะไรสู้กับ พวกผู้มีพลังอะไรแบบนี้หรือเปล่าอ่ะ เหมือนอีจะ
แล้วทำไมเจ้าถึงรู้เรื่องนั้นล่ะ
ก็อ้วยิงฟังอยู่แต่แค่อ้วไม่พูด
อ๋อเจ้าเองก็ยืนฟังอยู่ด้วยเหรอ
ใช่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งสหายลือก็ได้ยินเรื่องนั้นมาด้วย
ระวังตัวหน่อยแล้วกัน
ได้เลยอะ แต่ถ้า เหตุการณ์วันนี้ที่อ้วจะไปเซ้งเดงนี ถ้าอ้วโดนจับตัวไปแล้วก่อนที่จะโดนจับตัวอ้วจะส่งนกไปหาลือนะ ยังไงลือก็ มาอยู่รอบๆเซ้งเดงนี ช่วยอ้วหน่อยอะได้ไหม้
ได แต่ถ้ามีนาธาเนียลก็น่าจะยากหน่อย
อ้วก็ไม่แน่ใจนะอีจะมาหรือเปล่าอะ
ได้ เอาสิ ดูด้วยแล้วกันว่าแวมไพร์มีจำพวกแวมไพร์ ระดับสูงหรือไม่ แค่นั้น ระดับสูงในที่นี้คือพวกที่เป็นผู้เฒ่า หรือพวกที่แปลกๆหน่อย พลังอำนาจเยอะ
อย่างอาเจ้าเมืองนี่พลังเยอะไหม
ๆไม่นับ ไม่นับ
ไม่นับใช่ไหม
เยอะจริง แต่ก็ไม่เท่าข้า
ว่าชอบคำนี้ เยอะจริง
อืม ก็ตามนั้นละกัน
ได้แล้วเจอกัน RTO ยังไงเดี๋ยวอัวส่งนกไปหา
เจอกัน ได้
อัวต้องปล่อยผมก่อน เดี๋ยวพอไปมอบตัวใส่ร้ายเสร็จแล้วอัวจะปลอมตัวแล้ว ตัดผมแล้วรอบนี้
อืม
อัวไปทอดที่ก่อนหรือเอาอะไรไหม
ไม่เป็นไร ก็ให้เจ้าเดินทางปลอดภัยแล้วกัน
ได้อะเจอกันท่า นี่หาวท่า
อ่า นี่เฮา
เออที่นี่เป็นใช่ที่ขายอาหารหรือเปล่าอะท่า
ใช่แต่เหมือนคนที่นี่จะยังไม่ตื่นกันนะ
อ๋อแย่จะมักเลย โอ้เพิ่งอพยพมาทั้งโอ้ว่าจะหาอะไรกินสักหน่อย
ชื่ออะไรนะ
โอ้ชื่อส่งอ่ะ
ฟ่ง
ใช่อาส่ง
อาฟ่งอือฮึ
ใช่แซ่ติง
อืม ก็อืม เหมือนคนที่นี่จะไม่ตื่นนะต้องขอโทษด้วยนะน่าจะมาเสียเที่ยวแล้วล่ะ
อ๋อทั้งและที่แบ็ควอเตอร์มีอะไรขายไหมอะทั้ง
มีนะมีนะ
อ๋องั้นโอ้ขอตัวไปแบ็ควอเตอร์ก่อนนะ
แล้วเจอกันนะ